พร้อมแล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด กันนะคะ แบบฝึกข้อที่ ยี่สิบหก นะคะ fx มันมีตอนนี้มันมีเป็นสองเงื่อนไขขึ้นมานะลูก fx เงื่อนไขแรก x ลบหนึ่ง เมื่อ x น้อยกว่าสองเห็นนะคะ เงื่อนไขที่สองเราก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองลบ
สี่เอ็ก
สี่ x บวกหก
บวกหก
เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับสอง
ได้อยู่
เห็นนะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ ลอง
อันนี้มันมีซ้อนอยู่สองข้อ
ค่ะ ยี่สิบหก มันจะเป็นสองข้อ ข้อแรก ยี่สิบหก ข้อหลังให้หนูเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ สิ่งที่เขาให้เราหา หนูดูนะคะ ข้อให้หาข้อที่หนึ่ง ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้าย เห็นนะคะ เข้าใกล้สองทางซ้าย ให้หนูพิจารณาว่าหนูจะใช้เงื่อนไขหนึ่งหรือเงื่อนไขสองคะ การเข้าใกล้สองทางซ้าย
เงื่อนไขหนึ่ง
สองทางซ้าย
เงื่อนไข
เงื่อนไขไหนคะลูก เงื่อนไขหนึ่ง หนึ่งหรือสอง
หนึ่ง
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 ทำไมหนูเลือกใช้หนึ่งคะ
เพราะว่า
เพราะมันต้องน้อยกว่า
หนึ่ง หนึ่งมาก่อนสองแต่สองมีค่ามากกว่าหนึ่ง
คำว่าเข้าใกล้สองทางซ้ายค่าของมันต้องมากกว่าสองหรือน้อยกว่าสองคะ
น้อยกว่า
น้อยกว่าสองถูกไหม เงื่อนไขไหนที่ค่ามันน้อยกว่าสองล่ะ
เงื่อนไข
เงื่อนไขหนึ่งถูกไหม
หนึ่ง
ดังนั้นเราเลยต้องเลือกเป็นลิมิตของ x ลบหนึ่ง
หนึ่ง
เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้าย เห็นนะคะ ต่อไปค่ะ หนูเอาสองไปแทนที่เลยค่ะ
แทน สองลบหนึ่ง
สองลบหนึ่งจะได้เป็นเท่าไหร่คะ
หนึ่ง หนึ่งค่ะ
จะได้เป็นหนึ่ง เห็นนะคะ สรุปได้ว่าลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้ายมีค่าเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
เห็นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง ลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวา เข้าใกล้สองทางขวา หนูต้องพิจารณาอีกว่าเราต้องใช้เงื่อนไขไหนคะ เข้าใกล้สองทางขวาเงื่อนไขสอง
เงื่อนไขสอง
เพราะว่าอะไรนะคะ
มันต้องมากกว่าสอง
อ่าเพราะค่าที่เข้าใกล้สองทางขวาต้องค่าที่มากกว่าสอง ดังนั้นคุณครูก็จะได้เป็นลิมิตของ x ยกกำลังสองลบ สี่ x บวกหก เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวา ต่อไปค่ะ ทำยังไงต่อคะ
สองยกกำลัง
สอง ยกกำลังสองลบ
ลบสี่คูณสอง
สี่ คูณสอง
บวกหก
บวก หก
สี่
เท่าไหร่คะ
ลบแปด
สอง ยกกำลังสองเป็น
ลบ
สี
สี่
่ สี่คูณสองเป็น
แปด
แปดแล้วก็มาบวกกับ
หก
หกครูจับสี่บวกหกก่อนค่ะเป็นเท่าไหร่ลูกสี่บวกหกสิบ
สิบ
สิบมาลบกับแปดเหลือ
สอง
สองเห็นไหมคะดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวามีค่าเป็น
สอง
สอง ข้อสาม ข้อสามเขาให้หนูหาลิมิตอะไรลูกลิมิต f(x)
เมื่อ x เข้าใกล้สอง
เมื่อ x เข้าใกล้สอง การที่ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองหนูต้องดูทั้งทางซ้ายและก็ดูทั้งทาง
ขวา
ขวาลิมิตทางซ้ายเป็นหนึ่งลิมิตทางขวาเป็นสองลิมิตซ้ายกับขวาเป็นยังไงคะ
สอง ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันถ้าไม่เท่ากันลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองนี่เป็นยังไงลูก หาค่าไม่ได้
หาค่าไม่ได้
หาค่าไม่ได้หรือไม่มีค่าก็ได้นะคะ ได้นะคะนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะลูก
ไม่
ไม่มีนะคะนักเรียนที่อยู่นอกห้องเรียนมีคำถามอะไรสามารถถามครูในชั้นเรียนได้นะคะหรือนักเรียนสามารถถามเพื่อนที่เรียนได้แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ต่อไปค่ะครูผ่านไปข้อสี่เลยนะลูก
ค่ะ
ข้อสี่ค่ะ ลิมิต ของ f(x)
เมื่อ x
เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์หนูดูนะถ้า
เข้าใกล้
x เข้าใกล้ศูนย์นี้สองใช่ไหมคะศูนย์มันต้องน้อยกว่าสองถูกไหมลูก
ค่ะ
การที่มันเข้าใกล้ศูนย์หนูต้องดูว่าเข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายเข้าใกล้ศูนย์ทางซ้ายค่ามันเป็นยังไงกว่าสอง
มันน้อยกว่า
น้อยกว่าสองเข้าใกล้ศูนย์ทางขวาค่าก็เป็นไงกว่าสอง
ถ้ามันจะมากกว่า
มาก
เข้าใกล้ศูนย์
น้อยกว่า
น้อยกว่าเมื่อก่อนมาแบบนี้มันก็มากกว่าสองจริงถูกไหมแต่พอมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ามันก็
น้อยกว่า
น้อยกว่าสองแสดงว่าคุณจะใช้เงื่อนไขน้อยกว่าสองหรือมากกว่าสองคะ
น้อยกว่า
น้อย
มากกว่า
น้อยกว่า
ต้องใช้เงื่อนไขน้อยกว่าเพราะศูนย์มันน้อยกว่าสองเราเข้าใกล้เข้าใกล้ศูนย์มากที่สุดตรงนี้ทางซ้ายก็น้อยกว่าสองเข้าใกล้สองเข้าใกล้ศูนย์มากที่สุดมันก็น้อยกว่าสองดังนั้นครูต้องใช้เงื่อนไขที่หนึ่งดังนั้นเราก็หาลิมิตของ
น้อย น้อยกว่า
x ลบหนึ่งเมื่อ
เอ็ก
x เข้าใกล้ศูนย์เห็นไหมคะหนูก็เอาศูนย์ไปแทนที่ x เลยก็ได้เป็นศูนย์
ศูนย์ ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งเท่ากับ
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อห้านะคะลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ห้า ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ห้าเราก็จะได้ว่า หนูดูก่อนค่ะ อันนี้ศูนย์ สอง ห้ามันก็ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมคะลูก
ค่ะ
หนูก็ดูอีกว่าเข้าใกล้ห้าทางซ้าย
มาก
ค่ามันเป็นไงกับสอง
มากกว่าสอง
มากกว่าสองเข้าใกล้ห้าทางขวาค่าเป็นยังไงคะ มากกว่าสอง
มากกว่า
แสดงหนูใช้เงื่อนไขหนึ่งหรือเงื่อนไขสองลูก
สองสอง
เงื่อนไขสอง ดังนั้นฟังก์ชันฟังก์ชันที่หนูจะเลือกใช้คือ x กำลังสองลบ สี่ x บวกหก เมื่อ x เข้าใกล้ห้า เห็นนะคะ หนูก็เอาทำไงต่อลูก
เอาห้าแทนแทนค่ะ
เอาห้าไปแทน เป็นห้ายกกำลังสอง
ยี่สิบห้า
ครูเขียนรับเลยได้ไหม เป็นยี่สิบห้า
ได้
ห้าคูณสี่เป็น
ยี่สิบ
ยี่สิบ
บวก
บวกหก
เหลือสิบเอ็ด
เหลือเท่าไหร่นะคะ
สิบเอ็ด
เหลือสิบเอ็ด เห็นนะคะ ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ห้าจะมีค่าเป็น
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด เห็นนะคะสำหรับการเรียนการสอนเฉลยในข้อ ยี่สิบหก นักเรียนในห้องเรียนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีนะคะ ไม่มีดังนั้นเดี๋ยวครูฝากหนูทำการบ้านต่อในข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ